สรนังคโต อิมินาสกาเรนตังครัวจริยังอภิปูชยามิ องค์การพินทุนาทังอุปันนังพมมาสหปตินะภะกัมมังประสิทธิเม อ่าฟังหลวงพ่อจะไหนฟังก่อนเด้อ
ครับ
ตำราอันนี้เพิ่นว่าตำราคัมภีร์พราหมณ์ มันสีบ่คือสิบสองราศีบ่คือพรหมชาติบ่คือเลขเจ็ดแถว
ครับ
ถ้าวันเดือนปีผู้ใดตกนี่บ่ดีเลย
ครับ
ถ้าตกทรัพย์นี่ดีคักบ่มีจนเด็ดขาดถ้าวันตกทรัพย์เดือนตกทรัพย์ปีตกทรัพย์นี่ถือว่าดีสุด ถ้าตกอำนาจให้จะดีแห้งมีลูกก็คูณมีเมียก็ดีทำงานราชการก็ดี
ครับ
สมัครหยังกับพานสอบหยังกับพานแต่ว่าถ้าผู้ใดเกิดวอกละกาจอกุลมาสิงมาเมีย กับเด็กสามตัวต้องหนึ่งอย่าไฟทุกคนเข้าใจเนาะ
ครับ
อาบลาเกิดว่าหยัง
เกิดวันอังคารครับ
วันอังคารเลขสาม เลขสามเป็นเลขขี้ปากก็ไว้
ครับ
ใจก็ห้อน <coughs> พอคิดปั๊บปากไปก่อนพิษถือว่าวันสลัง
ครับ
แต่ว่าเล่เรียมมมีปากก็ใจตรงกันภาษาพระคนว่าหัตถยัสสะวาจา วาจามาจากใจพอใจคิดแล้วปากพูดเรื่องจากนี้นะ
ครับ
อาทิตย์จันทร์อังคารตัวกำนาดแม่มักมีปัญหากันถ้าบ่ตายจากกันถิ่มกันปากันต้องไปอยู่น้ำคนอื่นอยู่น้ำปูน้ำยานตามยายกันไปอยู่น้ำพ่อน้ำแม่บดีนี่ในความประสงค์ของคนนี้นั่ง อันนี้เป็นมือ ประสงค์ทรัพย์บ่มีอับจน แต่ว่ามันเป็น
โลออกเป็นวิดีโอให้หน่อยเด้อ
ครับ
ภาพนิ่งด้วย
เป็นวิดีโอเลย
โอ้
สุนาตุเมพันเต พุทธังปัสสะธัมมังปัสสะสังฆังปัสสะ นะโมนะมัตกำจัดลงไป ชัยยะชัยยะอิติปิโสภะ นาผู้นาขั้นทับอิทานัง
โอ้
เอหิพุทธังพุทธขอบพุทธขอบเอหิธัมมังพุทธขอบพุทธขอบเอหิสังฆังพุทธขอบพุทธขอบเอหิพุทธังพุทธสุ
โห
สูพุทธสูเอหิธัมมังพุทธสูพุทธสูเอหิสังฆังพุทธสูพุทธสูเอหิพุทธังพุทธปุกพุทธปุกเอหิธัมมัง พุทธปุกพุทธปุกเอหิสังฆังพุทธปุกพุทธปุกกูจะปลุกพาพุ่มเจ้าทีปลุกทางกรุงพาลีปลุกทางดาบทฤาษีทางสี่พระองค์เธอจึงให้ผู้ปลุกคน และพระคาถาทางรอดพระคัมภีร์กูจะปลุกทางพระฤาษีกะไลโกด เธอจึงออกพระโอษฐ์ให้กูปลุกผีกบฏและผีพรายมายากูจะปลุกทั้งเทวดาและอินทร์พรหม กูจะปลุกทั้งพยมและพระการกูจะปลุกทั้งพระจตุโลกบาลทั้งสี่กูจะปลุกทั้งพระมาตุลีคุปลีกาหางกูจะปลุกทั้งหนุมานกูจะปลุกทั้งพระเกศวรและพระกรอกจะปลุกทั้งพระฤาษีนารอดอันเธอทรงยอดพระปิฎกกันไกลเธอจึงให้กูปลุกร่างกายกายยี่ทุกสิ่งหน้าหน้าปลุกเนื้อปลุกหนังปลุกทั้งมังสัง กระดูกรูปปลาปลุกน้ำเลือดเลือดให้เดือดขึ้นมาปลุกน้ำอัคระ คืออาพธรรมฮือฮาฮือฮาอันอยู่ประจำขอเชิญพระธรรม เรือขึ้นมานะมะนะอะนอกอนะกะกออนออะนะอะกะอังอุมิอามิมหิสุตังสุนาพุทธัง อสุนาอาพุทธังแผงฤทธิ์พระพุทธเจ้าให้ประสิทธิ์ พุทธประสิทธิ์พุทธังธรรมังแผงฤทธิ์พระธรรมเจ้าให้ประสิทธิ์ พุทธประสิทธิ์ธรรมังสังฆังแผง